สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆครับเช้าวันที่เจ็ดเด้อมีนาคมครับอยู่กับบ่อนงัวพ่อว่านครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เปิดราคา สี่โคมแม่สาวสองโตครับที่เด็ดเลยครับมื้อนี้บอกไว้ก่อนครับว่ามีที่เด็ดแน่นอนครับไปเบิ่งโคมแรกกันก่อนเด้อพี่น้อง โคมนี้เป็นงัวแม่ลูกลูกโต ตัวแรกหรือตัวสองพ่อว่าน
แม่ตัวที่สอง
ประมาณลูกสองเนาะพ่อว่านเนาะ
แม่รุ่นท้อง
แม่รุ่นทองเด้อครับซื้อสองรุ่นรุ่นรุ่นทองอีกตัวหนึ่งครับสมมาแล้วแม่ครับ สมได้ยักเดือนละพ่อว่าน
สมได้ ยี่สิบกว่ามือ
โคมนี่ครับสมได้ยี่สิบกว่ามือครับลูกช็อกโกแลตเนื้อหนาเลยครับ ลูกไว้เจ็ดแปดเดือนแล้วครับโคมนี่เปิดไว้เท่าใดพ่อว่าน
สามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่นหนึ่งพันแม่เป็นง่วงหัวหลุนเด้อพี่น้องครับแต่ว่าลูกนี่บ่หลุนครับลูกแบบหนาครับลูกช็อกโกแลตแบบหนาเด้อโคมนี่บ่ได้แยกครับ สามหมื่นหนึ่งพันเนาะพ่อว่านเนาะ นี่ครับโคมนี่ครับเป็นง่วแม่ลูก แม่สมแล้วได้เศร้ามือครับ ผู้ใดไว้ผู้นั้นได้ครับโคมนี่ครับที่เด็ดอิหลีครับ
แม่สูงร้อยสามสิบหก
แม่สูงร้อยสามสิบหกลูกหน้าตาฮึกๆครับลูกช็อกโกแลตเด้อพุ่นนะ ความหนาบ่ต้องห่วงครับโคมนี่ครับ แม่โพนดีครับนมซีเต้ากีบเล็บขอเท่าก็งามอยู่ครับพี่น้องครับ หัวหลุนอย่างดีบ่มีเขา พี่น้องซื้อไปบ่ต้องย่านเพิ่นส้นเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ่มีเขาได้พี่น้องนี่ เพราะว่าจับให้เบิ่งเลยพุ่นนะฮู้ ฮู้แน่นอน สามหมื่นหนึ่งพันโคมแรกครับ งัวดีบ่มีตำหนิครับโคมนี่ครับบ่มีตำหนิหยังครับ ลูกนี่เด็ดแห้งแดงเป็นแดงครับลูกช็อกโกแลตครับ แม่สมแล้วเศร้ามือครับ เพศดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ ใครสนใจโทรด่วนครับ เอาโคมแรกผ่านไปครับเพราะว่าเอาไปเก็บโคมนี้ไปเก็บ สามหมื่นหนึ่งพัน เด็ดแห้งครับโคมนี้บ่ผิดหวังแน่นอนบอกได้เลยครับ บ่ผิดหวังแน่นอน ไปเบิ้งชุดต่อไปเพราะว่าเอายังแม่ลูกอีกบ่ เอาโคมนี้เนาะ นี่ละโคมนี่ละครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเด้อ นี่โคมนี่หนึ่งหมื่นเก้าพัน แม่แม่นี่บ่ทันสมเนาะเพราะว่าเนาะ แม่แม่ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องแม่ใหญ่อยู่
สูงร้อยสามสิบ เจ็ด
หมื่นเก้าพันงัวสดงัวลูกแรกเท่านั้น นี่ นี่แม่เพิ่นครับ อันนี้ลูกเพิ่นครับ ลูก เค เอฟ หกแปด นี่ลูก เค เอฟ หกแปด นี่แหละครับโคมนี่แหละครับ หมื่นเก้าครับหมื่นเก้า เอาผู้ผู้ซอยไป ไปไล่ลูกออกมานะครับ ผู้ซอย ผู้ซอยเพราะว่านี่เสียแดงแดงนี่ ไล่ลูกออกมาให้เบิ้งแน่หมื่นเก้านี่ หมื่นเก้านี่นี่โคมนี่หมื่นเก้านี่ ลูก เค เอฟ หกแปดเด้อพี่น้อง นี่ แม่ลูกกันของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ลูกประมาณสามเดือนได้ แม่ล่อผสมดูครับพี่น้องครับง่วหูง่วลูกแรก
ดมหำก็ได้
สดเป็นสดหูเป็นหู แข้งขาบ่มีปัญหาครับทุกถอนเฮาประกันให้อยู่แล้วสิบห้ามือบ่ต้องห่วง หมื่นเก้าเท่านั้น ส่งฟรีสองร้อยโลทุกชุดครับ นี่มื้อนี้พ่อว่านเอาทีมงานมาซอยครับป้องงัวเด้งัวหลายตัวพูดเดียวบ่ไหวเด้บ่าวตึงกับข้าจับกล้องครับ เอาเด็ดครับโคมที่สองผ่านไปแล้ว เอาชุดที่สามไปเลย
สามเอา
เอาไหนพ่อว่านชุดที่สาม
ร้อยห้าสิบ
ชุดนี้สูงร้อยห้าสิบตัวใดลูกเพิ่นครับ ลูกอยู่ด้านใน
เอามาเดี๋ยวเอาลูกมา
เดี๋ยวให้ทีมงานไปต่อลูกมาครับ อ่า ชุดที่สามครับ ชุดที่สาม
สูงร้อยห้าสิบ
เอาชุดที่สามครับพี่น้อง ชุดที่สามสูงร้อยห้าสิบ
ลูกช็อกโกแลตกัน
ลูกช็อกโกแลตของแท้แม่สูงร้อยห้าสิบว่าลูกแรกหรือลูกสองพ่อวัน
ลูกสอง
ว่าลูกสองเด้อพี่น้อง ลูกประมาณเดือนกว่าเนาะครับเนาะ เปิดไว้เท่าใดครับแม่นี่ครบนี่
ไป สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันแม่สูงร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับ งัวลูกสองครับ ลูกช็อกโกแลต ไว้เดือนกว่าครับ หนาใหญ่บ่ต้องห่วงครับ ลูกช็อกโกแลตเด็ดแน่นอน แดงจึงครึ่งให้ลูกดีเติบครับงัวแม่นี่โค้งสร้างใหญ่ๆ สองหมื่นเก้าครับงัวใส่ใหญ่ๆเด้อไผมักงัวใหญ่ครับ จัดเข้าฟาร์มได้นี่ สองหมื่นเก้าพันส่งฟรีสองร้อยโล นี่เป็นโคมที่สามครับมือนี่โคมที่สาม หู้เป็นหู้หู้ทุกตัวเพราะว่าจับได้ทุกตัว นี่จับให้เบิ่งเก่าให้เบิ่งก็ได้ พี่น้องบ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสิซนเด้อ ผ่านมือพ่อว่านมาแล้วบ่ต้องห่วงครับ ตัวใดพ่อว่านบ่จับนั่นแหละครับ สงสัย <laughs> นี่จับได้บายได้ครับ สองหมื่นเก้าสุดยอดอีหลีจมูกบ่ฉีกบ่แหว่ง สูงร้อยห้าสิบเล็บก็งามอยู่เด้อพี่น้องเล็บก็งามอยู่ น้ำรางสวยดี นมกะซีเต้า อ้าวบ่มีตำหนิครับโคมนี่โคมที่สามผ่านไปครับเดี๋ยวให้เบิ่งช่วงท้ายจักหน่อยครับ สองหมื่นเก้าเบิ้งช่วงท้ายครับโอ้ยโคตรโคตรหลายครับ เบิ้งกกหางลูกครับเบิ้งคักๆครับใกล้ๆนะครับพี่ เอ๊ดำปื้อๆเลยแม่ก็ดำดี โค้งสร้างไงดีเอาไปเพี้ยนเอาครับแม่หยอดจักน้อย
ตามข้อ
ในการในการ งานตาสะเลย เอาผ่านไปครับสองหมื่นเก้าไปเบิ้งโคมที่สี่ครับพี่น้องครับ อ่าเบิ้งโคมที่สี่ครับสูงร้อยสี่สิบหก
แม่รุ่นท้องคือกัน
แม่รุ่นทองคือกันแม่สมมาแล้วได้เท่าใดเพราะว่านสม
สมได้สองอาทิตย์
สมได้สองอาทิตย์เด้อลูกช็อกโกแลตคือกันครับ โคมนี่บ่ได้แยกครับเปิดไว้เท่าใดครับเพราะว่าน
ไปสองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดโคมนี่สองหมื่นแปดแม่รุ่นทอง สูงร้อยเท่าใดครับ
สูงร้อยสี่สิบหก
สูงร้อยสี่สิบหกครับพี่น้องครับใส่ใหญ่ๆงัวลูกแรกเด้นี่ ผมได้ได้ลูกตัวแรกครับพี่น้องครับ
แล้วขาดน้ำเลี้ยง
พูดนะเบิ้งครับ
ลูกกระหูแม่กระหู
ลูกหูแม่หูบอดื้อบอส้น โคมนี่ครับสองหมื่นแปดได้งัว ใส่ใหญ่ๆไปเลยพี่น้องแม่รุ่นทองเด้อสมได้สองอาทิตย์ครับ ลูกเป็นลูกช็อกโกแลตเพศเมียครับลูกเพศเมีย เล็บงามมัดทั้งแม่ทั้งลูกนมกะซีเต้าครับบือเรื่องงามดี สดดีใหญ่ดี แม่หน้าตางามอยู่ครับ ปูน
อ่าลำกวง
จมูกสีดำบ่สีบ่แวงดอก
มันออกมาสักน้อย
งามดีสดดีเงาอัดลาด เงาอัดลาด
โอ้ยสักน้อยลูก
สูงเท่าใดก็ครับ
สูงร้อยสี่สิบหก
สูงร้อยสี่สิบหกครับนี่โคมที่สี่ครับมือนี่ครับ สองหมื่นแปดเด็ดอีกแล้วครับมือนี่ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับฝ่าวโทเลยเด้อมาโคมได้ฝ่าวโทเลย เดี๋ยวบ่ตึงจัดส่งให้ครับ นี่หู้ครับ เบิ่งครับ บ่ดื้อบ่ซนนะครับสองหมื่นแปดได้งวดใส่ใหญ่ๆ อันนี้คือชุดที่สี่ครับพี่น้องครับไปเบิ้ง งวดแม่สาวนะครับเนาะ แม่สาวหน่อยสองโตครับพี่น้องครับ แม่สาวหน่อยสองโต นี่ครับสองโตนี่ครับพี่น้องครับ เป็นลูกช็อกโกแลตเบิดทั้งสอง
ตัวนี้สองหมื่นสองพัน
ตัวนี้หมื่นสองพันบ่พ่อว่าน
โอ้เที่ยง
ตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันเด้อพี่น้อง
เที่ยงเที่ยง
งูดีเชื่องดีงัวเจ็ดแปดเดือนนะบ่นี่
สิบแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือนครับได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับ นี่ หมื่นสองครับพี่น้องครับหมื่นสองพัน เพศดำดำ นาเลี้ยงนาเลี้ยง หมื่นสองพัน ตัวนี้หมื่นเท่าไดเพราะว่านี่
นี่หมื่นหกพัน
ตัวนี้หมื่นหกพันเด้อพี่น้อง
ช็อกโกแลตคู่กัน
ยกชุดเลยก็ได้ครับโคมนี่ครับ
โอ้งามหลาย
หมื่นหกกับหมื่นสองครับมากตัวใดมากทั้งสองก็ยกชุดเลย ไปพร้อมกันเลยครับโคมนี่ครับชุดนี้ นี่ตัวหมื่นหกกับบ่ขี้ไล่ใหญ่ๆหนาๆลูกช็อกโกแลตคือกัน โอ้หนาอีหลีครับตัวหมื่นหกครับแข้งขาใหญ่ดี เล็บงามเล็บสักดีนมซีเต้า โอ้หนังหนาแห้งครับ กกหางโคตรหางบ่ต้องห่วงคุณนะ สุดยอด สุดยอดหนึ่งหมื่นหกพันเด้อตัวนี้ครับ
สองสาว
สาวหน่อยมีสองตัวครับตัวนี้หมื่นหกตัวนี้หมื่นสองครับพี่น้องครับ
ติดนั่นแหละ
ตัวนี้เป็นชุดปิดถ่ายครับ นี่หู้หู้หู้ครับพี่น้องครับนี่จับซุกก็ซุกซุกไปก็ได้ลูบหัวก็ได้เคียกหัวก็ได้นะเคียกหัวนั่นนั่นโอ้เพราะว่าเคียกหัวให้เบิ่งก็ได้หมื่นสองครับพี่น้องครับหมื่นสองกับหมื่นหกครับเอาสนใจ โทรหาพ่อว่านเด้อรายละเอียดโทรหาพ่อว่านอีกที่หนึ่งครับโทรสอบถามได้ครับ พิกัดบ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงวันที่เจ็ดช่วงเช้าครับเจ็ดมีนาคม สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงกับทีมงานพ่อว่านก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับผม